พูดถึงว่าการที่เรา เกิดมาพบพระพุทธศาสนากันนั้น เราอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้ว ถ้าเรารู้จักยึดถือ ธรรมของท่านนั้นเป็นแผนที่ ปฏิบัติตามธรรมที่ท่านทรงแสดง ไว้ดีแล้วนั้น ท่านสรรเสริญ คนที่รู้จัก ปฏิบัติตาม พระธรรมที่ท่านทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้นนะ พระธรรมแต่ละข้อมี 84,000 ข้อเป็นต้น 84,000 ข้อนั่นแหละเป็นหลัก พระอานนท์ก็จำไว้อุตส่าห์จำไว้นะ พระอานนท์ก็อุตส่าห์ ตั้งจิตปณิธานไว้ว่าแล้วก็ขอพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าติดตามพระพุทธเจ้าไปในทุกคนทุกแห่ง แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ไป ไม่ได้ติดตามพระพุทธองค์ไปนั้น ก็ยังขอให้พระพุทธองค์ว่า ถ้าพระพุทธองค์นั้นไปแสดงธรรมให้ใครฟังณที่ใดก็ตามเมื่อกลับมาแล้วจะต้องมาแสดงธรรม ให้พระอานนท์ฟังต่อ จะต้องมาพูดให้พระอานนท์ฟัง พระอานนท์ขอพระพุทธเจ้าอย่างนั้น จึงจะยอมเป็น พระอุปถาก พระพุทธเจ้านะ ตอนนั้นก็พยายามที่จะ เลือกคนที่เหมาะสมที่จะเป็นพระอุปถากใกล้ชิด ก็บังเอิญได้พระอานนท์ เวลาพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรม ให้ใครฟังหน้าที่ใดก็ตามก็ต้องกลับมาพูดให้พระอานนท์ฟังพระอานนท์ก็ ความจำเป็นเลิศความทรงจำเป็นเลิศสมัยนั้นก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์หรอก พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว3 เดือนถึงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ บรรลุธรรม วันสังคายนาโดยซ้ำไป เพราะว่าถ้าเกิดว่า วันนั้นท่านก็เร่งความเพียรแทบตายแหละแล้วก็บรรลุธรรม ในอิริยาบถ กึ่งนอนไง กำลังจะล้มตัวนอนนะทอดทุระแล้วอะ พอเพียรพยายามมาอย่างแสนสาหัสแล้วก็ไม่ได้บรรลุธรรม เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากเลย จึงจะล้มตัวนอนตั้งใจปลงวางทุระหมดก็เลยบรรลุธรรมฉับพลันในขณะนั้นเป็นพระอรหันต์ จึงได้เข้าร่วมสังฆกรรม กับพระอรหันต์ทั้งหลายนั่นน่ะ เพราะว่าคนที่จะทำสังฆายนาสมัยนั้นต้องเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด มีพระอานนท์คนเดียวเป็นพระโสดาบันเกือบจะไม่ได้ลง สังฆกรรมทำสังคายนาแต่พระอรหันต์ทั้งหลายก็เสียดายพระอานนท์อยู่ ถ้าหากว่าไม่ได้เข้าร่วมสังฆกรรมนั้นเพราะพระอานนท์ทรงจำ คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ได้มากมายไว้ได้เยอะเลยทีเดียวแหละ ทั้งหมดเลยที่พระพุทธเจ้าท่าน เทศนั่นแหละ ก็ ปรากฏว่า พอพระพุทธเจ้าท่านพยากรณ์ไว้แล้วว่าพระอานนท์จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยหลังจากที่ท่านนิพพานแล้ว3 เดือนแล้ววันนั้นก็จะได้สังคายนาก็พอดี ตรงตามนั้นไปเลย เนี่ยแหละพระธรรมที่สืบทอดเป็นมรดกที่เรามาได้ยินได้ฟัง ครูบาอาจารย์แสดงหรือในพระไตรปิฎกก็ดีเนี่ย ก็คือว่า เป็นฝีมือของพระอานนท์นั่นแหละ เป็นความจำของพระอานนท์นั่นแหละ เป็นความทรงจำของพระอานนท์นั่นแหละ ทรงจำมา แล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาในจนบัดเนี่ย แต่ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เนี่ย เป็นแนวหน้านะว่าครูบาอาจารย์เป็นพระสงฆ์สาวกเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสโดยตรง มีหน้าที่ปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ มีหน้าที่ถ่ายทอดธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เข้าสู่จิตใจพวกเราสืบต่อกันมาเป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนี่ยแหละ ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติมากน้อยยังไงแต่ว่าส่วนธรรมที่ของฆราวาสก็มี เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านก็จะเข้าใจแสดงธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหละท่านจะมองออกว่าพระพุทธเจ้าท่านแสดงตรงไหนตรงไหนเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายเพื่ออะไรนะท่านก็จะมองออกตรงนั้นก็แล้วแต่ แต่อาจารย์ก็เอา จับใจความหลักของอาจารย์นะอาจารย์ปฏิบัติตามไม่กี่ข้อไม่มากมายแล้วก็ปฏิบัติตาม ท่านบอกว่าให้ศึกษาอยู่ในอธิศีลสิกขาคือศีลอันยิ่ง อธิจิตตสิกขา คือจิตอันยิ่งก็คือสมาธิอันยิ่งนั่นแหละ อุป คณิกะสมาธิอุปจาระอัปปนาสมาธิฌานทั้งสี่อย่างเงี้ย อาจารย์ก็จะศึกษาในอธิจิตอันยิ่งอธิปัญญาสิกขาคือปัญญาอันยิ่งปัญญาในการที่จะตัดความเห็นผิดตัดตัณหาอุปาทานตัดความหลงในกายเวทนาจิตธรรมปัญญาในการที่จะพิจารณากายเวทนาจิตธรรม อันอาศัยอธิจิต อาศัยจิตที่สงบแล้วก็ออกพิจารณากายเวทนาจิตธรรม เป็นภาวนามยปัญญาอาจารย์จะศึกษาตรงนี้เป็นหลักนะ โดยเฉพาะถ้าแสดงธรรมเรื่องการนำพาพวกเราปฏิบัติกรรมฐานนั้นน่ะ นำพาญาติโยมนำพาพวกเราปฏิบัติกรรมฐานเจริญสติเจริญความรู้ตัวเจริญสติในกายเวทนาจิตธรรมสติในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สติเป็นไปเพื่อสมาธิสติเป็นไปเพื่อปัญญา ถ้าแสดงธรรมไปในแนวเนี้ยในแนวทางกรรมฐานเนี่ยอาจารย์ถนัดมากเลย ถนัดมาก ถ้าจะให้ไปแสดงอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยถนัด นะ ผู้ฟังก็คงเข้าใจ อาจารย์ก็จะปฏิบัติตามพระธรรมนี้อย่างเช่นว่ามรรคมีองค์8วิชาสติปัฏฐาน4วิชามรรคมีองค์8วิชาสติปัฏฐาน4วิชากายคตาสติสูตรวิชาอานาปานสติ อย่างเงี้ยเป็นต้นอาจารย์ก็ปฏิบัติเป็นหลัก ปฏิบัติตรงนี้เป็นหลัก ไม่กี่ข้อหรอกไม่เอามากแล้วก็ศีลอย่างเงี้ย เรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็จะปฏิบัติ ในพระธรรมแต่ละข้อที่พูดนี้ นั่นน่ะ พระธรรมมรรคมีองค์8ก็8ข้อใช่ไหม ก็เนี่ยนะมันก็อยู่ในเนี่ยแหละศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นการแสดงเรื่องการกำหนดจิตภาวนานี่ถนัดอ่ะอาจารย์นี่จะถนัดมากเลย ถ้าแสดงเรื่องการให้โยมกำหนดจิตอย่างนี้นะทำความรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างนี้นะ พยายามรู้เห็นท่านั่งนะ พยายามทำความรู้สึกอยู่ที่ก้นอยู่ที่พื้นของเรานะดูลมกระทบในท้องนะ นั่นวิธีที่หนึ่งนะ ถ้าวิธีที่หนึ่งไม่ได้ก็วิธีที่สองนะ รู้เห็นท่านั่งขัดสมาธิ พร้อมกับลมหายใจเข้าออกนะถ้าไม่ได้วิธีนี้วิธีที่สองวิธีที่หนึ่งรู้เห็นท่านั่งทำความรู้สึกอยู่ที่ก้นอยู่ที่พื้นมองดูลมกระทบในท้องของเรานั่นคือวิธีที่หนึ่ง ถ้าวิธีที่หนึ่งไม่ได้ก็มาวิธีที่สองนะ วิธีที่สองเป็นยังไง พยายามรู้สึก รู้เห็นท่านั่งขัดสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อม รู้เห็นท่านั่งขัดสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อม รู้เห็นท่านั่งสมาธิพร้อมกับลมหายใจเข้าออกนั่นวิธีที่สอง ทำไม่ได้วิธีที่สองก็วิธีที่สาม รู้เห็นลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ลมเข้ายาวออกยาวเข้าสั้นออกสั้นรู้ชัด นี่วิธีที่สามเป็นอย่างนี้นะวิธีที่สี่ทำความรู้สึกอยู่บนถ้าวิธีที่สามไม่ได้ก็มาวิธีที่สี่นะทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้านะปักสติเข้าไปตรงดั้งจมูกตาสองข้างนะ ความคิดนึกมันก็จะดับสลายความคิดทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้านะ ถ้าให้อาจารย์แสดงทำเรื่องเนี้ย เรื่องกรรมฐานโดยตรงเนี่ยถนัดมากเลยนะผู้ฟัง ธรรมะสติปัฏฐานสี่เนี่ยมันเป็นทางสายตรงเข้าไปสู่จิตใจพุทธะของเรานะ ว่าอาจารย์จะถนัดเป็นพิเศษเลยนะผู้ฟัง ก็คืออาจารย์เน้นปฏิบัติพระธรรม ปฏิบัติวิชามรรคมีองค์แปดวิชาสติปัฏฐานสี่วิชากายคตาสติวิชาอานาปานสติเนี่ยคืออาจารย์ทำวิชานี้โดยตรง เพราะการที่จะอาจารย์จะแสดง ทำเรื่องกรรมฐานเนี่ยอาจารย์จะถนัดเป็นพิเศษ แต่ธรรมะอย่างอื่นนั้นอาจารย์บางครั้งอาจารย์ก็ต้องอาศัยอ่านแล้วก็เอาไปเทศให้เราฟังเหมือนกันเพราะว่ามันก็จำเป็นต่อชีวิตของเราเราจะได้รู้จักการดำเนิน ก็บางอย่างอาจารย์ก็ต้องไปอ่านไปจำเหมือนกันแหละ ก็เพราะว่าบางทีก็ ไปสอน มีญาติที่ทำบางคนนิมนต์อาจารย์ไป พาพนักงานอะไรนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม นั่นน่ะอาจารย์ก็ต้องจำคำสอนบางอย่างไปพูดเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเรื่องนำกรรมฐานเนี่ย หัวใจหลักอาจารย์จะถนัดเป็นพิเศษ พระธรรมเรื่องมรรคมีองค์แปดสติศีลสมาธิปัญญา อาจารย์ก็ถนัดของอาจารย์ผู้ฟังก็ต้องรู้ แต่ผู้ฟังเรานั่น แหละพระธรรมแต่ละข้อเราก็นั่นแหละทำตามให้ได้มากที่สุดนะ แล้วมันตกเนี่ยเราก็ทำไปด้วยนะพระธรรมเรื่องกรรมฐาน ทุกอย่างเลย อาศัยพระธรรมคำสอนของท่าน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้ว ท่านประกาศธรรมไว้ดีแล้วทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้ว ท่านแสดงธรรมไว้ดีแล้ว พระอานนท์ถามว่าอะไรที่จะเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงว่า ท่านบอกว่าธรรมและวินัย ธรรมและวินัยที่ตถาคตแสดงไว้ดีแล้ว ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย แทนเราเมื่อเราได้ล่วงลับไปแล้ว เพราะฉะนั้น พระธรรมคำสอนของท่านนั้นน่ะท่านแสดงไว้ดีแล้วอย่างที่อาจารย์ แสดงเมื่อกันที่แล้วว่า สติก็เป็นพระธรรมข้อหนึ่งที่ท่านสอนไว้ให้เราเจริญสติก็เป็นพระธรรมข้อหนึ่ง ความรู้ตัวทั่วพร้อมก็เป็นข้อหนึ่ง ความเพียรชอบประคองตั้งจิตรู้อยู่กายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันก็เป็นข้อหนึ่งความเพียรในการตั้งจิตรู้กายเวทนาจิตธรรมโดยการพิจารณาความเพียรนั้นก็เป็นข้อหนึ่ง สติในกายเวทนาจิตธรรมก็เป็นข้อหนึ่งขันติความอดทนยามเวลาเกิดความทุกข์กายความทุกข์ใจขึ้นมาการเวลานั้นควรเจริญความอดทน ทั้งกายอดทนทั้งความรู้สึกนึกคิดอดทนทั้งความทุกข์กายความทุกข์ใจขึ้นมา ขันติความอดทนนั้นก็เป็นธรรมะข้อหนึ่ง ความเพียรตรงนั้นก็เป็นความเพียรพยายามประคองตั้งจิตนั้นก็เป็นธรรมะข้อหนึ่งการข่มจิตข่มใจเมื่อเกิดความรู้สึกนึกคิดที่เป็นกิเลสตัณหาขึ้นมารู้จักหักห้ามใจไม่ให้ใจนั้นไม่ทำตามความรู้สึกนึกคิดที่เป็นกิเลสตัณหา รู้จักหักห้ามใจตัวเองข่มใจตัวเองลงได้ระงับ ไม่ทำตามมันได้การรู้จักข่มจิตข่มใจก็เป็นธรรมะข้อหนึ่ง ศีลห้าศีลแปดก็เป็นธรรมะแต่ละข้อที่ท่านสอนไว้ เราก็เป็นผู้ที่สนใจกันเห็นไหม พระธรรมที่ท่านแสดงไว้ดีแล้ว พระธรรมที่เป็นแผนที่นั่นน่ะ นั่นแหละคือธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ดีแล้วแล้วเราน้อมมาปฏิบัติพระธรรมที่จากพระธรรมที่เป็นแผนที่ เรามาปฏิบัติให้มันซึมซับเรื่องสติจริงๆสติรู้อยู่กายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันมันเป็นยังไง เราปฏิบัติเราฝึกจิตของเราให้ตั้งสติรู้อยู่กายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันซึมซับในเรื่องสติจริงๆลงไปสติระลึกในกาย สติระลึกในกายคตาสติระลึกในผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกร่างกระดูก มันเป็นยังไงเมื่อมีโอกาสนั่งสมาธิ ตอนเย็นก่อนนอนทุกวันตื่นเช้ามานั่ง อย่างน้อยก็นั่งให้มันได้1 ชั่วโมงนะมันจะดีมากเลยนะแต่ละครั้งอ่ะจะขี้เกียจขนาดไหนก็ตามจะหลับจะคาที่ยังไงก็ตามขอให้นั่งได้แต่ละครั้งอย่างน้อยครั้งละ1 ชั่วโมงให้ได้นะ ก่อนนอน1 ชั่วโมงตื่นนอน1 ชั่วโมง ก็ยังดีอย่างน้อยอ่ะแต่ละครั้งพยายามนั่งให้มันได้1 ชั่วโมงอย่าให้มันต่ำกว่า1 ชั่วโมงนะ พวกเรา แล้วมันจะดีเพราะว่าเมื่อ นั่ง1 ชั่วโมงนั้น ก็พยายามอย่าให้จิตมันหนีออกจากร่างกายของเรา อย่าให้จิตมันหนีออกจากร่างกาย ถ้าใครนั่งได้1 ชั่วโมงอย่างน้อยนะ1 ชั่วโมงอ่ะเป็นอย่างน้อยแหละมันทำกันได้อยู่แล้วแล้วจิตมันจะมีพลังจิตขึ้นมา แล้วระหว่างนั่ง1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงนั้นอย่าไปขยับให้มันด้วย แล้วก็อย่าให้จิตมันหนีออกจากร่างกายวิธีที่1ที่2ที่3ที่4ที่เคยบอกไป อย่างน้อยยังไม่เข้าใจพิจารณากายเวทนาจิตธรรมก็ เอาสมาธิเป็นหลักสติ ดูลมกระทบในท้องหรือว่าในลมหายใจเข้าออกรู้เห็นท่านั่งรู้เห็นลมหายใจเข้าออกไปพร้อมกันหรือรู้เห็นลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวหรือว่าทำความรู้สึกอยู่บริเวณใบหน้านั่นแหละอย่างน้อยก็สมาธิเป็นหลักเข้าไว้ถ้ายังไม่รู้จักพิจารณากายเวทนาจิตธรรมเพื่อเรื่องปัญญาเพื่อวิปัสสนา เพื่อรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมมันยังไม่รู้จักพิจารณาก็ไม่เป็นไรขอให้ทำสมาธิเป็นหลัก แล้วเรานั่นน่ะเราจะซึมซับในธรรมะแต่ละข้อเลย เรามีความเพียรชอบเพียรนั่งอดทนอดกั้นได้1 ชั่วโมงไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงให้ได้นะผู้ฟังนะ อาจารย์ได้พิจารณามาแล้ว แล้วถ้าใครทำตามได้นะ เราจะมีพลังจิตขึ้นมาเข้าใจไหม ใครขยันทำได้เช้าเย็นนะมันก็จะแจ๋วมากเลยอยู่ก่อนนอนเราก็ ตื่นนอนขึ้นมานั่นนะให้จิตมันมีการงานทำมันมีการงานชอบ เราอ่ะ มันถูกกิเลสตัณหามันเผาผลาญเหี้ยมเยียมกันไปหมด แต่ถ้าเรารู้จักบำเพ็ญธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องอยู่นะเราจะเพลิดเพลิน เราจะไปไกลจากกิเลสตัณหาได้ อย่างน้อยเราก็เป็นผู้ที่เบาบางนะ พระธรรมท่านตัดไว้ ท่านตัดสอนไว้ดีแล้วไว้ชอบแล้วนะ ท่านแสดงธรรมสืบต่อกันมา ตั้งแต่ดึกบรรบรรมาแล้วมันไม่ใช่ จู่ๆจะมาเพิ่งจะมีอุตริ เพิ่งจะมีการแสดงธรรมกัน ในการบัดนี้ก็หาไม่เรา ให้มันซึมซับเลย นะซึมซับเข้าไปจริงๆสติเพื่อสมาธิเราก็รู้จักซึมซับเรื่องสติจริงๆ สติกำหนด ธรรมะข้อว่าโดยสติเมื่อมีโอกาสนั่งสมาธิดู รู้เห็นท่านั่งทำความรู้สึกอยู่ที่พื้นอยู่ที่ก้นของเรามองดูลมกระทบในท้องไปเรื่อยๆนานๆนานๆนานๆไปนานๆไป ทำความรู้สึกอยู่ที่ก้นอยู่ที่ท่านั่งทำความรู้สึกอยู่ที่ท่านั่งได้ดีแล้วก็ พยายามทำความรู้สึกอยู่ที่ก้นอยู่ที่พื้น แล้วก็มองดูลมกระทบในท้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆละวางความคิดไปเรื่อยๆมองดูลมกระทบไปเรื่อยๆในท้องไปเรื่อยๆนานๆไปมันจะดิ่งมันจะสงบไปเลยสงบเราก็รู้ว่าสงบ กำหนดรับรู้เสวยความสงบสุขของเราเป็นอารมณ์ แล้วถ้ามันดิ่งลงในท้องได้ก็อย่าไปถอนมัน นั่นน่ะเมื่อมันสงบเราก็รับรู้เสวยความสงบสุขของเรา สงบก็เนี่ย เราก็ซึมซับในเรื่องของความสงบซึมซับในเรื่องสติ กำหนดตรงนั้นน่ะวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองรู้เห็นท่านั่งรู้เห็นลมหายใจก็ออกซึมซับเรื่องสติเรื่องสมาธิจริงๆของเรา ซึมซับในเรื่องการ รู้จักควบคุมจิตการควบคุมจิต ก็เป็นธรรมะข้อหนึ่งท่านให้รู้จักควบคุมจิตควบคุมใจของเราแต่ละคน รู้จักข่มจิตข่มใจเนี่ยมันเป็นธรรมะข้อหนึ่งหนึ่งทั้งนั้นแหละ ท่านสอนไว้แล้วทั้งหมดอ่ะ ความหมั่นประกอบความเพียรทำจิตให้ยิ่งเนี่ย นี่ก็เป็นธรรมะข้อหนึ่ง แล้วเราเจริญกรรมฐานเนี่ยมันเป็นการทำตามคำสอนของท่านโดยตรงเลยนะผู้ฟัง นะพวกเรานะ ว่าเราจงยินดีจงปลุกใจรู้จักมีความคิดปลุกเร้าจิตใจของเราขึ้นมา ให้มันเบิกบานรื่นเริง ในการปฏิบัติธรรมของเรา อย่างน้อยก็ทำสมาธิ เมื่อจิตมันสงบก็หัดระลึกในกายเวทนาจิตธรรมเพื่อพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญา จิตมีราคะก็รู้ชัดมีโทสะมีโมหะก็รู้ชัด ไม่มีก็รู้ชัดจิตมีความคิดฟุ้งซ่านก็รู้ชัดรู้ชัดโดยการพิจารณามันจะสลายหมดไม่มีก็รู้ชัด ไอ้ที่มันไม่มีคืออะไรจิตมันว่างก็รับรู้ความว่างนั้นเป็นอารมณ์จิตมันก็สงบสุขของมัน หมดมันสงบสุขของมันถึงเวลาก็มาพิจารณากายเป็นวิหารธรรมของเรา นั่นน่ะเมื่อขณะนั่งสมาธิก็รู้จักทำเช่นนั้น ออกจากสมาธิมาไปทำการงานทั้งวันก็ตั้งสติติดตามดูกายดูจิต ดำรงความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กายเป็นหลัก จิตมันคิดนึกอะไรวันทั้งวันธรรมอารมณ์มันเกิดขึ้นจิตความคิดนึกดีชั่วมันเกิดขึ้นธรรมอารมณ์มันเกิดขึ้นก็พิจารณาสลายความคิดนึกสลายธรรมอารมณ์ออกไปเนี่ย มันได้ทำตามคำสอน ทั้งหมดเลยนะ ท่านสอนให้ภาวนาเนี่ยเป็นธรรมะข้อหนึ่งแต่ละข้อ มีความเพียรชอบก็เป็นธรรมะข้อ จากธรรมะที่ท่านสอนไว้ จนเราปฏิบัติตามจนมันซึมซับเรื่องสติซึมซับเรื่องความรู้ตัวขึ้นมาเห็นคุณค่าของความรู้ตัวตัวพร้อมยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเราไม่เผลอสติสัมปชัญญะรู้อยู่กายยืนเดินนั่งนอน ยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเลยซึมซับจริงๆซึมซับเข้าไปอยู่ในไขกระดูกของเรา นะเวลาความทุกข์กายความทุกข์ใจเกิดขึ้นอดทนทั้งกายทั้งใจเราก็อดทนด้วยสติปัญญาของเราอดทนด้วยการพิจารณาใคร่ครวญ จดจ้องพิจารณาความทุกข์กายความทุกข์ใจนั้น อดทนด้วยการจดจ้องพิจารณาความทุกข์กายความทุกข์ใจนั้นความทุกข์กายมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเราอดทน ถ้าความทุกข์ใจเกิดขึ้นเรามีความอดทนอดกลั้น ไม่ว่าความทุกข์เพราะกิเลสตัณหาก็ตามทั้งกิเลสตัณหาด้วยทั้งความทุกข์ในใจด้วยอดทนด้วยการจดจ้องพิจารณามันจะสลายหมดซึมซับในเรื่องความอดทนจริงๆเห็นคุณค่าของความอดทน นั่นน่ะรู้จักหน้าตาของความอดทนรู้จักหน้าตาของความเพียรพยายามชอบ น่ะรู้จักหน้าตาของสติของความรู้ตัวทั้งยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเห็นคุณค่าของการมีสติมีสัมปชัญญะซึมซับในเรื่องสติสัมปชัญญะของเราซึมซับในเรื่องของ อย่างที่อาจารย์บอกว่าให้รู้ชัดโดยการพิจารณาก็ซึมซับฝึกฝนจริงๆ รู้ชัดในกายเวทนาจิตธรรมโดยการพิจารณาของเรา ทำด้วยการซึมซับของเราแล้วเราจะฝังใจเราจะมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ในการฝึกจิตของเราเราจะมีประสบการณ์ตรงเลย จากธรรมะของท่านที่เป็นแผนที่ จนเราปฏิบัติตามนั้น จนเป็นธรรมะส่วนบุคคลเกิดขึ้นในใจของเราได้ นั่นน่ะจนเราซึมซับ ได้รับรสชาติ ซึมซับเข้ามาในไขกระดูกของเราเลย ซึมซับในเรื่องสติสัมปชัญญะในเรื่องความอดทนซึมซับในเรื่องความเพียรพยายามซึมซับในเรื่องการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเรา ซึมซับในการตั้งความรู้ตัวอยู่กายยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน มันเกิดการซึมซับฝังจิตฝังใจเข้าไปจริงๆ อันเนี้ยเรียกว่าธรรมะส่วนบุคคลมันเกิด จากธรรมะที่เป็นแผนที่ของท่านเราอาศัยทำตามคำสอนของท่านจนมันเกิดธรรมะ จนมันเกิดธรรมะจริงขึ้นมาในใจเกิดสติสัมปชัญญะเกิดขันติบารมีขึ้นมาเกิดวิริยะบารมีขึ้นมา เกิดความอดทนเกิดความเพียรชอบขึ้นมาเกิดความดำริชอบเกิดการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมชอบมันชอบทำไปหมดเลยอ่ะมันเบิกบานใจของมันถึงการประคองตั้งจิตชอบทั้งวันยืนเดินนั่งนอนประคองตามทำความรู้ตัวอยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนทั้งวันถึงโอกาสมีเวลาเราก็ปลีกตัวนั่งสมาธิของเราได้ยามเย็นตอนเช้า เรานั่งสมาธิเราก็ยินดีในการนั่งสมาธิยินดีในการกำหนดจิตวิธีที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ท่านเคยบอกแนะนำเรา เราก็ยินดีของเราเมื่อจิตสงบเราก็รับรู้เสวยความสงบสุขของเรา แบบซึมซับจริงๆเมื่อเราทำอย่างซึมซับอย่างนั้นแล้วมันจะเห็นคุณค่าของการบำเพ็ญธรรมของการประพฤติธรรมเช่นนี้ เรียกว่าธรรมะมันเข้าถึงใจ แล้วธรรมะตรงนี้มันก็เป็นที่พึ่งของเราได้เราพึ่ง เราอดทนจนเราซึมซับเรื่องความอดทนเราก็พึ่งความอดทนของเราได้พึ่งความเพียรของเราได้พึ่งสติสัมปชัญญะของเราได้ พึ่งปัญญาของเราได้รู้จักพิจารณากายเวทนาจิตธรรมของเราพึ่งความสงบของเราได้รู้จักกำหนดสมาธิ นั่นน่ะ เราฝึกจนมีธรรมะขึ้นมาในใจแล้วเราพึ่งธรรมะในใจของเราได้ นี่แหละ แล้วในที่สุด แล้วตนแลนั่นแหละ อัตตาหิอัตโนนาโถ นี่เป็นธรรมะข้อหนึ่งตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วตนนั้นจะพึ่งตนได้เห็นไหม นี่แหละมันเป็นธรรมะแต่ละข้อ ที่ท่านสอนให้รู้จักทำอย่างเงี้ยบำเพ็ญอย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วจิตของเราก็จะมีธรรมะประจำใจ มีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะ มีขันติมีความเพียรชอบประจำใจของเราเรียกว่ามีธรรมะประจำใจ เราย่อมจะเห็นคุณค่าของการที่ว่านะพระธรรมท่านแสดงมาดีแล้ว แล้วเรากราบไหว้บูชาคำสอนนั้นแน่นอนเลย เราก็เห็นคุณค่าของแผนที่จนกว่าเราจะเดิน เดินให้มันเกิดโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลถ้าสูงขึ้นไปถ้าบำเพ็ญให้มีอริยมรรคอริยภูมิเกิดขึ้นในใจ เป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกิทาคามรรคสกิทาคาผลอนาคามรรคอนาคาผลพระอรหันตมรรคอรหันตผลน่ะ จนถึงที่สุดเข้าสู่ภาวะพระนิพพานได้ เราก็อาศัยพระธรรมถึงขีดสุดก็อาศัย ถึงสภาวะนั้น ถึงเวลานั้นก็ ต้องไม่ยึดถือเรือ ต้องปล่อยวางเรือเหมือนกันพระธรรมคำสอนทั้งหลายนั้นเป็นเหมือนเรือแพข้ามฟากนั่นแหละแต่บุคคลย่อมจะเห็นคุณค่าของเรือแพนั่นแหละ ถ้าข้ามถึงฝั่งแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าท่านก็เคยบอกเคยถาม จำไม่ได้ว่าท่านถามสาวกองค์ไหนน่ะ เมื่อเธอขึ้นถึงฝั่งได้แล้วเนี่ย เธอยังจะอาศัยเรืออยู่หรือ เธอจะต้องแบกเรือไปด้วย พระองค์นั้น ก็ตอบว่า ไม่ได้แบกเรือไป ก็ต้องเอาเรือไว้ วางเรือไว้อย่างนั้นนะหมายถึงว่าผู้ที่เข้าอาศัยพระธรรมคำสอนของท่านจนเข้าถึงฝั่งพระนิพพานไปแล้ว ก็เรือนั้นก็ต้องปล่อยวางไว้ ตามสภาพเรือนั่นแหละคือพระธรรมคำสั่งสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแสดงไว้ดีแล้วนั้นน่ะ แสดงเพื่อประโยชน์ของคนทั้งหลายเพื่อให้คนทั้งหลายนั้นบำเพ็ญจิตให้บรรลุมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเข้าสู่สภาวะพระนิพพาน อาศัยพระธรรมของท่านเพื่อให้เข้าถึง สภาวะของพระนิพพานนั่นเองเมื่อเข้าถึงแล้วก็ ต้องปล่อยวางเหมือนกัน ก็มันก็ปล่อยวางโดยปริยายนั่นแหละ แต่ก็กราบไหว้บูชาสุดหัวใจนั่นแหละพระธรรมคำสอนที่ท่าน ทรงแสดงไว้ดีแล้วนะ อาศัยเพื่อเข้าถึงฝั่งนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้ว พระอรหันต์ทั้งหลายท่านนิพพานไปแล้วอาศัยคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเข้าถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้วต่างคนต่างท่านก็ไม่ได้ยึดถือพระธรรมอะไรอีกแล้วเพราะพระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมไว้นั้นเพื่อให้เข้าถึงสภาวะพระนิพพาน นั่นแหละเมื่อเข้าถึงแล้ว พระอรหันต์แต่ละองค์ท่านก็ปล่อยวางหมดเหมือนกันเพราะเป็นเหมือนเรือแพข้ามฟากนั่นแหละแต่ท่านย่อมจะเห็นเรือแพนั่นแหละ ที่อาศัยข้ามฟาก ก็กราบไหว้บูชาสุดหัวใจก่อนนอนทุกวันทุกวันท่านก็กราบนั่นแหละจนกว่าจะถึงวันเวลาดับขันธ์ปรินิพพานไป นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การที่เราทำตามพระธรรมนั้นน่ะ ก็สำคัญอย่างน้อยก็ ธรรมะแต่ละข้อข้อสติข้อสัมปชัญญะข้อความเพียรชอบข้อขันติอดทนต่อความทุกข์กายต่อความทุกข์ใจ ธรรมะ ข้อว่าด้วยความข่มใจ รู้จักข่มใจ ไม่ให้ทำตามกิเลสตัณหา รู้จักข่มจิตข่มใจของตนหักห้ามใจไม่ให้ทำตามความคิดที่เป็นกิเลสตัณหาเป็นต้น นั่นแหละคนที่รู้จักข่มจิตข่มใจ ไม่ให้ทำตามความรู้สึกนึกคิดที่เป็นกิเลสตัณหาน่ะมันยอดคนนะไม่ใช่ธรรมดานะ ผู้ฟังนะ เพราะฉะนั้น พระธรรมคำสอนนั้น เป็นศาสดาของเราท่านทรงแสดงธรรมไว้ดีแล้วเราอาศัยปฏิบัติตามธรรมที่ท่านแสดงไว้ดีแล้วนั่นจนมันเกิดธรรมะส่วนบุคคลขึ้นมา